อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน
จีกระปูกินกับเขา ปีเกียดสองโตพุละโตกระปูสามโตบ่ห้อยเดืออันหนึงอือหือไข่มันของเจ้าเนาะ
โอ้โหขาดเลย
มันกูสิว่า
กล่าวสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคน
เออ
มื้อนี้สิย้ายทับได้มื้อนี้ย้ายไปอยู่บ่อนใหม่อีก
เออ
เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีอิหยังสิหาแหละเด้เลยสิพากันย้ายเตรียมของมัดนุ่งหนาอิหยังของเพิ่นแต่ว่าได้อันนั้นมาฝากลูกชายจะนำเนาะ
บังเริ่ม
บังคลาม ได้บังคลามไปฝากลูกชายนำ
ว่าชินะละก่อน
เดี๋ยวของ
เดียว
พอดีเฮาย้ายออกแล้วก็พอดีเพิ่นมาอยู่ต่อมื้อนี้ <laughs> พอดีเหมาะเจาะเพิ่นเลยเพิ่นกำลังมามื้อนี้เนาะ
อืม
เพิ่นก็มาหาอยู่หากินคือกันแหละคือเฮาหั่นล่ะ นี่เพิ่นอยู่กับลูกชายเพิ่นอยากกินข้าวแล้วบ่ล่ะปีกหนู เพิ่นมาบ่มีแนวกินเอาหนูปั้นหนูให้เพิ่นสองโตพอได้กินพอได้ให้คนน้อยปั้นห้องท้องกระซ้ำพอไปหามาได้อีกเนาะล่ะ
เองก็เจ้าอีกยางชมพู่
แม่นนั่นแหละ ย่างขึ้นมาจนหอดเนาะน้อยๆก็ได้
ยำยางไม่ได้ไหล
โอ้ย
เก่งขนาดนั้นล่ะ
ฮอดคุณแล้วมันค่อยว่าโอ้คุณแล้ว
เมื่อยอยู่บ่ล่ะย่าง
นี่
เมื่อย
โอ
ปวดบ่ขา
้
โอ้บ่ได้ปวดเนาะเมื่อยซื่อๆ
เมื่อย
เมื่อยซื่อๆ
ตอนไหนสิฮอดวะ
เพิ่น
เมื่อยแห้งนี่กูมาต้นยางเลย กูอยากอาบน้ำกูห้อง
เออ เพิ่นว่าว่าติ
อืมกูก็ห้องนะฮะแล้ว
เออ
เก่งขนาดน้อยๆก็ได้
บอกว่ามันไปชุดเดียวมันห้องนี่เห็นบ่มัน
ปั่นหนูให้เพิ่นสองโตเพิ่นได้กินกับลูกชายค่ะเออปั่นกินท้า
เอา นี่ดอยโต เห็นบ่
โอ้ขาวดีเนาะ
เออ
แต่ว่าเป็นลูกหินเนาะ
มันมีลูกฮี
อืม
โอ้
ขาวเนาะ
เออข้าว
จะได้จะมีลูกหิน เบิ่งคักๆก็จะแขวแตก แล้วแล้วว่าจะเตรียมเครื่องจ้ะนี่
เออ
แล้วแล้วก็
เออไป
ออกเดินทางนะบัดนี้ไปใหญ่บอนบัดนี้ เดินทางคืออ้อมยางค่ะเบาสบายเพราะว่าทางมันยากขี่น้ำกันบ่ได้สอนกันบ่ได้พอดีสิได้นอนป่าเป็นสองคืนพอดี ว่านี่คืนหนึ่งเลยเด้มื้อนี้เป็นคืนที่สอง ไปถ้ารุ่นถ้าเบิ่งน้ำกันอีกทุกคนเราสิได้สิมานี่ยังอีกมื้อนี้สบายขี่รถ สอนกันบ่ได้
ง่าย นี่นี่มันประมาณง่ายง่าย
รถบ่แห้ง บ่นี่บ่มานง่ายบ่สบายว่ะ ขนาดขับผู้เดียวยังบ่อยากไปเลยรถก็ได้ เพราะฉะนั้นไปสอนกันแฮงบ่ขึ้นมันบ่แห้งเลย มันเฒ่าเลยมันหลายปีเลยรถก็ได้ ว่าได้ขึ้นนำกัน
ก็จะได้ลงแล้วเนี่ย
แล้วก็ สิได้ลงแล้วแหละอ้อ นะ นี่ก็ได้ขึ้นหน่อยนึงแล้วก็ลงอีกแล้ว <laughs> ป้าก็เด้อติดนี่ป้าไปน้ำลังเด้อหนักนี่ไป
มันไม่ยาวจ้ะ
บ่ไปเฮียดอกเฮียก็สิเก็บเอง นั่นได้เก็บเองจบเจือ ไปขึ้นได้มาแล้ว จักสิย้ายไปอยู่บ่อนใดแหละสะออมก็ยังบ่ฮู้จักบ่สบายสิพาย้ายไปอยู่บ่อนใดไป
แต่ว่าพอไปอยู่แต่ว่าคนอยู่จัก
บ่ที่สิไปอยู่เหรอบ่
เออ
คนอยู่สิไปอยู่ไสล่ะเฮาบัดนี้
อยู่ในใจเจ้าแหละ
อยู่ในใจข่อยบ่
เออ
เอาข่อยก็อยู่ในใจเจ้าคือกัน
อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน
แม่นบ่เฮ้ย
เออไอ้
ข่อยก็อยากอยู่กับเจ้าสองคนคือกันโอ้เฉพาะก็เจ้ามาแล้วก็ย้ายเนาะ <laughs> ที่แต่อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคนนี่เนาะ
อันนี้ก็รถวิบากเนาะ มาต้านแฟนเออ
ฮะ ลงอีกแล้ว เอา เอา โอ้ย เมื่อยน้ำเสียนทางพอแห้ง ลำบากขนาด ไปลำบากก็ต้องสู้ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ประจักษ์สิลีกหินประจักษ์สิลีกน้ำ มีสองบอลให้ต้องให้ลีก ลีกหินก็ยังน้ำจะก้อหัวอีก <laughs> อ่าไปทางใดอีกเคยทางนี้ ขึ้นนู่นลงคอยขึ้นคอยลงนู่น
เป้าเป้าเป้าอยู่เลย
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า มาหอดแล้ว บ่นี้บ่เฮ้ย
เออบนนี้แหละ
โอ้มีแปดเนาะ
อืม โอ้เครื่องนี่เนาะ
อยู่ตรงนั้น อืมหงายทับไม้ มาหอดบอนผักแล้วก็สิมาเลาะใส่กับบัดนี้ เลาะย้ายกลับไว้พ่อได้ย่ามมื้ออื่นเช้าเด้ทุกคนย่ามแล้วก็เมื่อมื้ออื่นเช้า พอได้เอาเมื่อฝากคนทางบ้าน ก็ยังว่ามาสุดนี่ก็ยังว่า ได้ แนวติดไม้ติดมือเมื่อฝากนะพอได้ย่ามเมื่อฝากเพิ่น
มันสิถือบ่ล่ะ
ยังว่าแหละถือบ่ถือให้อีกเรื่องนึง บ่สบายพาบูปลาอีกแล้ว
พระเจ้าอยู่นี่แล้วพระเจ้าก็ต้องใส่ใช่ไหม
ใส่หั่นแหละ ก็จะมาอยู่นี่ก็จะก็ใส่ บูปลาบูดงอีกเอ้า แต่สิบ่เซ็ตแมงแดงวะเนี่ยนี่
ไปครัวเสียกิน
ลงมาห้องก็เป็นขี้มันเหมอะจักหน่อย
ใช่แค่นี้นะ
มีแต่ห้องมีแต่ทำมีแต่โนวายอะไรนี่
มันได้เขาใส่นะ
เขาใส่แล้วบ่
จังหวะ
อยากได้เขาใส่คือว่าแล้ว
เขาอยู่นี่เขาก็ต้องใส่
เพราะว่าเขามาอยู่นี่เด้ผู้ใดก็ต้องกินหนูอะไรยามนี้เนาะ ยามหนู เอ้าดวงไผดวงมันเด้แหละ แค่ว่าเขาใส่บ่ถือเขาใส่ถือก็มี เลยเนาะ
หวาย
ใส่อยู่บ่นี่อีกใส่ใกล้ๆก็โลด ให้มันเหลือกินมันอยากล้างได้ก็ให้มันเหลือกินเนาะก็ใส่แถวห้องแถวนี้ตามมันนี้แหละ มันทำไง
โอ้
อ้าวหนีบมือไป <laughs> เกือบเปิดเด้อ
ดีแต่บ่ได้บอลทางเทิง
เอ้ย
บ่ค่อยจื้อเลยเด้มันลีดได้เลย
บ่มันก็เคยหนีบจ้ะบ่
อืม ว้าย
สัวเนาะ
เออเราต้องบอลทางลุ่มมันลั่นก็บ่ถือเฮา
เออ
มันบอลทางเทิงบ่ได้เด้ ปรับเลยกับมือนี่กับโน้นเนี่ยบ่อยากถือ กับมือนี่ห้วยปรับเลยเด้อ โอ้เอาหนูไว้ไงก่อน
เออคืออยู่ เย็นเนาะ แต่จะหาหกหลังบ่เฮ้ยบอลนี่
เป็นเจ้าชอบใช้หลาย
โอ้มันขัดเห็นก็จะมีอีกแท้ คือจะมีหนูวายนี่พวกทำพวกนี้
โอ้
โอ้ โอ้อยู่นี่แหละเบิดนี่
แม่นติ
ผมมีหดเขียดเขียดออกไป ออกแต่เวทแต่เวียงค่ะนะ
เย็ดบ่
เออ ใส่บอลนี่อีกบ่ สะออมนางถาเบาสบายเบาสบายเพิ่นเขาไปใส่อยู่ในพูน เพิ่นให้สะออมนางถาอยู่นี่ก็เลยนางถาเพิ่นก่อน มันถูกมันเขายากเพิ่นเลยเขาผู้เดียวเพิ่น ใส่แถวใดเฮ้ย
มีแต่บอลคักๆเออ
<laughs> ใส่มันเบิดหนีเลยเฮ้ย ยายใส่โลด
บอลเดียวนี่เบิดเลยแหละใช้เบิดอย่างนี้เลย
บอกอีหลีฮะฮะ
นี่ดิ
ใส่
เครือเขาปลูกกับ
แม่นบ่
อืม
กระกระเทือของเขาบ่ถือของเขาถือนี่เฮ้ยใช้รถใช้รถ
ใหม่ๆเนี่ยเนาะ
อืม
เห็นแต่กับตาบอยากใช้
ใส่เลยเสียบเอ้ยข่อยสิเสียบให้เฮ้ย
มันอ่ะ
ข่อยอยากเสียบ
มาแรงจริงเชียบ
บ่ข่อยอยากเสียบตอนนี้ ข่อยอยากเสียบหนูข่อยบ่ได้อยากเสียบหยังหา เออก็จะใส่แหละ ใส่กระโสบไผมันมันเลยก็จะใส่บ่มันเท่าเฮาใส่ดอก
เออประเด็ดเท่าข่อยดอก
เออ โอ้ย
โอ้อยู่นี่ปั๊บเลยแหละ
โอ้เสือกเขาขาดเลยเนี่ย
ใช่ อืม
เขาใส่ไปแล้ว ยืนถาเบาสบายใส่กับแต่ก็สิแล้วแล้วแหละสิเบิดแล้วแหละ เรือสองหลัง
ว่าจะได้เหลือ เหลือสี่หลังอยู่ถุง
อ้าวเรือสี่บ่โอ้เรือตั้งหลายอยู่เด้นี่ทุกคน อ้าวเลาะใส่ซะ กะสิถ่ายให้เบิ่งแต่ส่ำนี้แหละทุกคนถ้าเบิ่งตอนยามพุ่นแหละบัดนี้ จนในถ่ายลายพี่น้องสิเบื่อเด้ บ่ได้ก็ถ่ายแต่ใส่กับใส่กับอิหยังเอ้ย หือซิกแพคโซ่บ่
อืม
โอ้ เก็บไว้มิดชิดในตี้ไปให้ข้อยเบิ่งผู้เดียว
อืมอยากให้ อยากคุยแพรเนี่ยแหละ
บ่ได้ มันบ่ดีนะเผยแพร่ค่ะ
ไป เลาะเวียนใช้กันเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้มันเบิดบ่นี่เลาะออกเมื่อ เพื่อสิท่าเบาสบายเลาะใส่กลับแล้วพอดีมืดพอดี พอดีค่ำส่ำหนึ่งพอดีมืดสลาว ในพานบรู แนวนี้แต่ก็สิได้มาแต่กระปูหั้นแหล้ว เป็นหยัง
ขันอยากกินนม
อืม คือแท้ ข้อยบ่ฝากความหวังไว้กับเจ้าแหละจะได้ข้อยก็สิได้ไปปิ้งหนูกินแล้วดิ มาฮอดบ่อนแล้ว ลูกน้อยเฮ้ย ยิงมาปิ้งกินแหน่เฮ้ยเอ้ย
เอาดังไฟ
ฮะ
ดังไฟ
ข้อยดังบ่เป็น
นี่ที่หมดกู
เราสินอนได้บ่
อืม
โอ้หมดหลายอีหลีนี่
โอ้ยพักกันเลย
บ่อนนี่ โอ้เต็มหมดเลย หมดได้สิจอหมดเลย สิดังไฟอีกก่อนมาฮอดแล้วก็ได้ แต่ว่าหมดหลายขนาดบ่อนนี่เราสินอนได้อยู่บ่เฮ้ย ถุงขนมถุงใบตองนี่แหละดัง ส่งสินอนได้อยู่เพราะว่าหมดหลายปานนี้ คือหมดสิจอนี่หมดคัน หมดก็ได้ ในผ่านกระปูสิลงไปใส่งู
หืมจะคิดผิดแล้ว
ฮะ
จะคิดจริงแล้วค่อยสิลง
เอ้าจะไม่ได้ลงใส่งูจะเสียจะได้สะ เพราะว่าได้จะทิมแต่งูลง
เออ
จะไม่ได้ลง โอ้
ลุกไม่ได้ปานนั้น นี่เบิ่งสิใจให้เบิ่ง
โอ
เอาไหมเอาไห้ม
ย
เอาไหม
จากละไอ้เด้ สูตรบักขี้ขาน อืมแหงคัก แหงบ่ฟื้อบ่พี่ค่ะ
เอาแล้วจะมาบ่ฝึกว่ะ
จะได้ถอดส่งลงอะไรเฮ้ย
บ่มีลงหลุดนี่ไผสิไปลง
อ้าวลองมาอีกเอ้า
นี่ หักบ่บาดนี่
คักคัก หาเนี่ยเต็งไว้อีเด้อจะได้ เอียงเอาไปอีก
บ่หนา
คือผาแหยง
มันไปโลดยาวๆไปเห็นได้
อ้าวพันมีไปเนี่ยสิไปอย่างหนูนี่หนูตัวขั้วไว้ของเสาไม่ตัวนี้เฮ้ยเนี่ย ขั้วไว้ซื่อๆมากไว้ซื่อๆยังบ่ทันละอย่างอยู่พอดีใหญ่มากพี่ก่อนทุกคนให้บ่สบายพันไม่หีบให้ เอาจากอันกระสองอันแต่ว่า
เอา
หนูสี่ตัว
บ่เห็น เอายาวเอาสั้น
ยาวเติบแหล้ว
ใจให้มาบอกสา เอาสั้นๆนี่จ้ะ
เออกลางมานี่เนี่ยอยู่โอ้ยอยู่ไสก็มีแต่หมด สิหนีบหนูย่างก่อน ย่างหนูไหมจ๊ะ เหลือสี่ตัวนี่แหละ เหลือแบ่งให้พวกที่ก็เจ้ามาก็จะบ่มีแนวกิน ยันลูกเราอยากนั่นแหละ เรามีลูกน้อยมานำ อย่างเพราะมัน แหมๆมั่งๆซ้ำหนึ่งแหละ
บ่หิวว่ามัน
บ่สบายเป็นเขี้ยบอลสินอนแล้วได้
ว่า
เตรียมไว้อยากคักเลย
เตรียมบ่แล้ววะ นี่จะหมดใช่กันนะ
มีแต่หมดเนาะสินอนบ่ได้น้ำหมดนี่แหละ
นอนในขี้ดินในขี้ยางยังอุ่น
อ้าวเจ้าจูชุมอีหยังเฮ้ย
อ้อมมันบ่นอนไว้บ่ให้หมดเขา
โอ้ย ไฟหมอดมากับเขาคือเก่า
โอ้ย
ยังนั่งทาปีกหนูอยู่ปีกหนูยังบ่ทันละแหมปานใด
มันเห็นขี้เถ้า
ค้างบางนำอีกตัวหนึ่ง บางตัวนั้นเลยทุกคนอย่ามันเน่า
มันเห็นขี้เถ้ามันก็บ่เข้าแล้ว
บ่เอาเฮ็ดซะ จะเฮ็ดบ่หลายจ้ะซะ ลองมันไหม้เต็นเด้อ ปิ้งสุกเลยทุกคนนี่ วันนี้ซ้อมก็จะเอาใส่ถุงยางไว้ เอาเมื่อบานนี่ สุกเลย ใส่ถุงยางไว้มัน แหมแน่นะ ก็บ่ถึงว่าสุกดอกพอดีมันแหมแหมปิ้งซ้ำว่า มันบ่เน่าหั้นนะ บ่ได้เอาสุกคักดอก ใส่ถุงยางแล้วก็สิห้อยไว้ เนื่องจากว่าหมุดหลาย หมดนี่หลายแฮง ส่วนบ่าวสบายเพิ่นก็ไปหาการเขียดเหี้ยงเขียด ไปไกลๆนี่แหละบ่ได้ไปไกลดอกเพราะว่าเขาไปไกลสอมก็บ่หานอยู่เกาะแถวริมห้วยนี่แหละ วางไว้แป๊บเดียวหมดยังมาขึ้นเลย อันนี้บาง ใส่น้ำกัน หาบอนหอยบัดนี้ โอ้บอนได้ก็มีแต่หมดนี่ก็หมดใหญ่ ทั้งหมดใหญ่หมดน้อยนี่ โอ้ย หมดหลายอีหลี เบิ่งบอนนี้ดูมีบอนหอยอยู่บ่ นี่แหละทุกคนที่หอยบอนนี้แหละ เกี่ยวช่องรอออกไป จอมปีกหนูสุกเลย
หอย
ย่างมานำบ่สบาย เพิ่นว่ามันยังเขียด แต่อยู่ผู้เดียวนั่งท่าผู้เดียวสิเลอสิเลบ่ท่าเด้ ย่างมานำโลดเด้ เจ็ด เจ็ด จักอยู่ไสเลย นี่แหละสาเหตุที่กลางคืนสอมบ่ถ่ายเพราะว่าสอมบ่มีแฟลชมันบ่เห็นหุ่ง น้ำก็กับทะลอาบอยู่เด้นี่ได้บ่ ยังสิมา
ยากเหรอ
สิมาไปป่าให้อยู่ผู้เดียว
อ้าว
โอ้คำว่าหานอยู่ผู้เดียวข้อยก็นอนแล้วข้อยสิดูไปเลาะเยื้องนำเจ้ายัง
เออให้อยู่ไกลๆหนึ่ง
ไก่อีสานเขาเอิ้นจะบ่ได้ยินบ่
อย่าป้าอย่าป้าเงี้ยกับปู
บ่ได้เกี่ยวกันยิงเอากระปูก็ได้ จะบ่เขาเอิ้นเจ้าจักเทื่อ
สามสี่เถื่อ
บ่แม่น
สี่เถื่อใช่
คือเอิ้นเจ้าสองเทื่อ
เออเขาเอาเพื่อไว้
เจ้าบ่ได้ยินฮะ ไกลๆอีหยังสิว่าสิบ่ได้ยิน
คอยได้ยินเจ้าบ่ได้ยินคอยคาน นี่เด็กกระปูนี่สามตัว
เจะได้ยินข่อยค้านเจะสิมาว่าสามสี่เถื่อเจะได้ยินข่อยเอิ้นที่จริงข่อยบ่ได้เอิ้นปานนั้น ข่อยเอิ้นสองเถื่อ
ดี ญาติอีหยังที่มีอีหยังนี่
นี่ นี่ฮะบ่ อยู่ไสก็บ่มีหยังดอกของคนมันย้าน คันอยู่หน้าก็บ่ย้านดอกอยู่หน้าบ่เคยอยู่
เออ
ทีนี้บ่บ่เคยอยู่เนาะบ่บ่เคยมาให้อยู่ผู้เดียว
ไปเมื่อก่อน
นี่ดิสิออมข้างน้ำไว้แล้วก็ไปนำบ่สบายหมอพดเลย เดี๋ยวซ้อมก็สิปรุงแล้วก็สิจี้กระปูกระปูสามโตว สิบ่สบายได้ มันได้เก็บเงาสองโตวก็สิปิ้งสิกินแต่นั่นแหละ น้ำมันเดือดแล้วมันผดเลย ต้มน้ำกินนะทุกคนต้มไว้ แล้วก็ข้างปรุงไว้ให้มันเย็นมานี่ถึงเทใส่ขวดจีกระปูกินกับข้าวจีกระปูจำ เดี๋ยว
เจ็ดหยัง
ปิ้งเขียดจะได้สองโตนี่แหละ
เออ
แต่ไปก็แต่บูได้ลวกได้หลายได้เขียดตัวหนึ่งเขียดตัวนี้ก็ได้อยู่ในหัดนะ
เออ
เขียดให้ลูกเบี้ยไปน้ำ เมื่องามมันสุกก็จะเอางามมันออกมากิน
เออเนาะ
ส่วนตัวมันยังบ่ทันได้สุก
ใช่ละเจียวก้อยดิติ ก้อยเจียวนี่ติ
ปล่อยบ่
เรียนน้ำหอนก็มี บ่ก้อยจะสิจำก็ไม่ยัง
จ้ะจ้ะเออหอนแท้
อืมอันนี้มันหอนหน่อย
สิเอาแต่งามมันออกมากินก่อนนะงามมันนี่สุกแล้วขวด
เจียวจัง ก้อยเจียว
ก็แจ่วแล้ว
ก้อยเจียวจับเนาะ
แม่นเด้
เออ
หลายบ่จักหน่อยก็พอแล้วเนาะ
เออ
ทำพอได้จำ
อืม
ใช้หลายๆเนาะมันจังนัว
อืม
บ่มีบักนงบักนาวเด้
มันต้องใช้แม่งยังอยู่นานเอาติ
เออ <laughs> มันไหลออกจากกลาง
เอาแม่งอันนั้นใหม่ออกก่อนหา
โอ้ บ่แม่นตัวนี้สิเขียดสิไหม
ไม่มีแมงใหม่อยู่นี่คนเลยไม่ได้เห็นเจ้านี่
บ่เห็นเลยลงติ
โอ้ จะเผาเอาเบยฮันถอยโดนพื้นออกตี
กระปูอ่อนที่สุด
หันโดนพื้นเป็นตัวมันลุกนี่ถอยออก เยี่ยม
เออ
เธอก็คุ้มเห็ดอันนี้
คนเฮ็ด คนเฮ็ดบ่ได้เว้าคนเว้าบ่ได้เฮ็ดเป็นแนวนี้เด้อ
เฮ เนี่ยได้ฉันแต่ก็คุ้มเห็ดกับไม่หีบ
พอบ่น้ำนี่
ใช่จะน้อยสาว เออ
หลายโพดเลย
โหได้แล้วจ้ะ
จากโลด พอดีจับมันเบิดชีพเดียวก็เด้อ
อืม ยังไง
อืม พอดีบ่เผ็ด
ไม่ได้บ่เผ็ด
อืม
ใส่เจียวอีก ก็ไปกินมื้ออื่นเลย
บ่น่าพอดีแหละ
ใส่อีกเจียวให้มันบ่ลายครับน้ำมันลาย
เผ็ดอะไร
เออใส่มันละลายกว่านี้อีก
เออก็จะเอาเสียบเจียวปะยะเอาใส่ให้เด้อ
บ่เอาเจียวตัวนั้นหัน
เนี่ย
เออ ให้มันลายมีแต่น้ำจงโลงมันไม่มีเจียว
ใส่ตัวนี้อีกก็ต้องใส่นี่อีกแล้วซะใส่เกลืออีกแล้วซะ
เอ้า
อีกเกลือจักหน่อย
ใส่เรื่อยๆนั้นมันสิล้น
ก็ดีแต่ว่ามันลด
อืม
ก้อยพอได้มีเจียวจำหั้นแหละ ลำบากเนาะมาผู้สุดนี้ บ่มีแนวกินแนวอยาก
บ่มีให้แนวกิน
จะได้ก้อยแจ่วเลย
เทื่อหน้าต้องซื้อชีสหมูจากโลหนึ่งเอามากิน
แม่นก็ว่าอยู่ ดีแหละ ถ้าจะปิ้งเขียดสุก
จะได้สิบ่สุกป่ะ
ย่างถ้าอีกจักหน่อยปิ้งเขียด โอ้แล้วแหละอาหารแลงเฮานี่แหละทุกคน ปิ้งเขียดสองโตพุ่นละโตกระปูสามโตบ่ห้อยเดืออันหนึง <laughs> แล้วก็แจ่ว <laughs> โอ้ยเอากินกินเลยกิน
มาไปดองมากินข้าวนำกัน
<laughs> มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันมา เอ้ย มาชุดนี้แนวกินอดๆอยากๆได้ชุดนี้
อืมจุดได้สิบ่อด
สีลำบากจักหน่อยบ่แต่ละชุดก็ยังได้สดน้ำอยู่กินแต่แห้งตั้งแต่มา
ฮะ
โอ้อันนั้นมันเขียดเหงาทามือก่อนให้เขาติดมือ
อืม
มือมือ
ต้องพอกินนะ
อืมกูปูนี่มาให้
ตัวหมดมันขึ้นมา
อืมนั่นฮะ อืมพักกัน อืม กินหน่อยกินจำหน่อยกินจมบ่มี เนาะเฮ้ย
เออ อืมอาหารแห้งน้อยเว้ย แห้งเฮียช้ำ
ยังเหี่ยจ้ำ <laughs> หิวข้าวกินหยังก็แซ่บ
กินให้กิน
กิน จนในหมดมาลัย มันแม่นพาเอาหยังดอก
ไปป่ะพยายามกลับ
ไปยามเอาแล้วก็ใส่ต่อตอนใดมันถือ เธอได้เพิ่มมันเด้เอาบีปูหน่อยเฮ้ย
ไปเลยอันนั้นเนาะ
บีปูจับเนี่ย
พอได้เมื่อให้คนอยู่บ้านเนาะ
แม่นนั่นแหละ แม่มาให้คนอยู่บ้าน
โอ้ยอย่าเมื่อให้บักลาไปเด้
อือหือน้ำมันลูกจะมากขนาดนี้
อืม จะได้ปลาแยงกับบ่มี
เนาะเสียดายดิเอาเกลือมาค่อยใส่น้ำ
ถึงปลาถึงยังปลาแยงไปเบิด
จะเป็นคักนะสุดนี้มีแต่แนวผสมประกอบ
นี่
โอ้ตัวนี้ไข่มันเลยนี่
ใส่เกลือ
อืม มีไข่ตัวนี้
เอาเกลือใส่จะหน่อย
อืมโรยเกลือจังหน่อย
นี่
กินกระปูนี่กินฮอดลูกชายแล้วเนาะ
ปะเฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดแต่บ่ครับจักยอดอีหยังกินไข่ตัวนี้
แม่น ให้มันนัวจักหน่อยใส่ไปนัวลงจักหน่อยก็แฮ่งนัวแล้วเนาะ
อืม
อ่ะจำจำ
เพิ่นก็สิจำ <coughs> แต่กินในนี้ก็แซ่บคือกันเด้
แซ่บมันแหล้ว
ดีกว่า
อืม
ปิ้งปลาอยู่
แม่นมันกินไข่มัน
จะกินไข่ปะ
ตัวนี้มันมีไข่ทุกคนนี่ไข่กระปู
อืม
อืม ครับ บีเอามันออก แล้วก็ยุบเอาไข่มันมัน
อืม
ตัวนั้นก็ไข่ด้วยเจ้าก็ไข่คือกัน
อืมไข่เบิดยามนี่ เพราะว่าเดือนหกจังได๋ครับ
อืม
ฝนตกใหม่จังได๋มันก็ไข่โลด
เออ ไข่กระปู เอาไปเฮ็ดอีหยังก็คือเขาเฮ็ดซูชิซูซะอีหยัง
นั่นแหละมันจะเฮ็ดหยัง
อืมครับครับ
อืม
แซ่บกว่าหนังกรอบอีเห็นเจ้าอยู่แล้ว
กินแล้วไว้ในนี้หมดทำทีอันนั้นเนาะ
อืม
ทำมันสิตอม
กล้องไว้ที่
นี่
อือหือไข่มันของเจ้าเนาะ
อืม โอ้โหคักเลย
ครับ
ไข่เฉพาะตัวอยู่หูจ้ะ เขายิงเอามีแต่ตัวอยู่หูเด้นี่
บอก อืมแบบนั้นเขากลับเนาะ เบิ่งไข่มันตัวนี้ทุกคน
อืม อืมกินข้าวแล้วนี่ขับไปติดมือ มีน้ำมันเนี่ย
คายเขียดเงา หมูมา มีน้ำมันทั้งกระปูทั้งเขียดเหงาเนาะ
อืม
คักแล้วเนาะ อืม กินข้าวแล้วก็สิพยายามกลับต่อเลยทุกคนพยายามกับเบาสบายแต่ว่าสะออมสิบ่ได้ถ่ายนำ เพราะสะออมบ่มีไฟ ไฟบ่แห้งคือเบาสบายโอเคนะบัดนี้สะออมก็สิกินข้าวก่อนแต่สำหรับวิดีโอนี้สะออมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม จะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปในเด้อมื้ออื่นผู้ใดทุกคนจะยำหนูถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันนะมันสิมานอยู่บ่ ใหญ่ใหญ่บอนใหม่เนาะ